วันนี้นะคะเราจะมากันที่จังหวัดเลยนะคะอำเภอด่านซ้ายค่ะ แล้วเราก็มาเจอน้องชายนะคะ ลูกของคุณน้าค่ะ เราก็เลยสนุกกันอยู่สองพี่น้องเลยชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เก๋กว่าจะจอดรถได้ค่ะ แล้วค่าจอดรถก็แพงมากๆเลย100 120 บาทค่ะ จริงๆทริปนี้นะคะ เก๋ว่าจะมาคนเดียวค่ะ จะลองออกเที่ยวคนเดียวดูสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเผอิญค่ะ คุณแม่รู้ก็เลยอยากตามมาด้วยค่ะ เป็นห่วงลูกสาวว่างั้นเถอะ แต่เอ๊ะหรืออยากมาเที่ยวก็ไม่รู้อะเนาะคุณแม่เป็นคนชอบเที่ยวค่ะ แล้วเก๋ก็ด้วย นั่นแหละไม่รู้ว่าได้ใครก็ได้คุณแม่นี่แหละค่ะ <laughs> ปีนี้เก๋มาเป็นครั้งที่2ค่ะ เก๋มาน่าจะเป็นประมาณปี 2565 เนาะวันนั้นเก๋ว่าเก๋จะมาวันเกิดที่เชียงคานก็เลยแวะนิดนึงค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ยาวขนาดนี้ค่ะ ปีนี้นะคะ เก๋ขออยู่ต่อนะคะ ขอคุณแม่อยู่ต่อเย็นอีกนิดนึง แล้วก็บอกคุณแม่ว่านอนค้างคืนเนาะพรุ่งนี้ก็จะได้เล่นต่ออีก แต่ว่าสงสารคุณแม่คงคิดถึงคุณพ่อก็เลยชวนคุณแม่กลับเลิก2 ทุ่มก็กลับเลยค่ะ วงดนตรีมันมากๆ แล้วเก๋กับน้องนะคะเต้นกันไม่หยุดเลยค่ะ สนุกมากๆจริงๆ แล้วก็บรรดาผีๆนะคะ ปาร์ตี้แบบสนุกกันมากๆเลยค่ะ อยากให้มาค่ะ อยากให้มาดูว่ามันสนุกจริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆค่ะ มันไม่เหมือนที่อื่นนะคะที่นี่อ่ะมันเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่นี่แล้วคนที่นี่น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็พูดภาษาคล้ายๆกับเก๋ด้วยนะคะ เพราะว่าเก๋ก็อยู่ติดๆจังหวัดเลยค่ะ สำเนียงมันก็จะใกล้ๆกันนะคะ จังหวัดเลย แล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์พิษณุโลกเนี่ยรอบๆเนี้ยเขาก็จะพูดคล้ายๆกันค่ะ สำเนียงคล้ายๆกัน เอาละค่ะ พูดน้ำมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเก๋จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของผีตาโขนให้เพื่อนๆฟังนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้ หรือว่าถ้าใครที่รู้แล้วนะคะ ก็ฟังไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก๋พูดผิดพูดถูกยังไงก็แนะนำได้ค่ะ ประเพณีผีตาโขนนะคะ เป็นการสืบทอดนะคะต่อรุ่นต่อรุ่นของบรรพบุรุษเมืองด่านซ้ายนะคะ ให้เด็กๆเล่นสนุกกันนะคะ เป็นการส่งท้ายงานบุญค่ะ โดยจับเอาเรื่องพระเวสสันดรนะคะ มาทำเป็นเรื่องนี้ ตอนที่พระเวสสันดรนะคะ กลับสู่พระนครนะคะ บรรดาผีๆทั้งหลายนะคะ ต่างก็พามาส่งเสด็จค่ะ แล้วทีนี้มาส่งเสด็จเสร็จนะคะ ผีตาโขนก็เข้าไปในเมืองด้วยนะคะพอเข้าไปในเมืองด้วยนะคะ ผีตาโขนไม่ได้ทำอะไรชาวบ้านนะคะ แต่ว่าชาวบ้านเห็นผีตาโขนก็ตกใจค่ะ ผีตาโขนก็เลยอดที่จะแลบลิ้นปิ้นตาให้ชาวบ้านเห็นไม่ได้ค่ะ ผีตาโขนนะคะ ก็มาจากผีป่าในป่านะคะ มาส่งพระเวสสันดรนั่นเองนะคะ เดิมทีนะคะ ชื่อเรียกไม่ใช่ผีตาโขนมันเป็นชื่อว่าผีตามคนนะคะ แต่ว่ามันเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็เลยกลายเป็นว่าผีตาโขนค่ะ และเมื่อได้เวลานะคะ พวกบรรดาผีตาโขนก็พากันเข้าไปในป่านะคะนำความโชคร้ายและความทุกโศกโรคภัยออกจากในเมืองไปในป่าทั้งหมดเลยค่ะ และยังมีคนเฒ่าคนแก่บอกอีกว่า ถ้าใครสวมหน้ากากผีตาโขนใหญ่นะคะ ต้องเอาทิ้งแม่น้ำไปนะคะ ห้ามนำกลับบ้านเด็ดขาด ไม่งั้นความโชคร้ายจะเข้าไปใน บ้านนะคะ หรือว่าผีตามไปนั่นเองค่ะ ประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีเล็กๆค่ะ เล่นกันในขอบของหมู่บ้านเล็กๆอำเภอเล็กๆเองนะคะ ต่อมานะคะก็มีคนสนใจค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้จักเผยแพร่ต่อกันแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาเล่นด้วย ก็เลยกลายเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นเหมือนทุกวันนี้ค่ะ ช่วงก่อนที่จะจัดพิธีนะคะ เด็กๆ หรือคนในหมู่บ้านด่านซ้ายก็จะช่วยกันจัดหาเศษผ้านะคะ มาเย็บเป็นเสื้อผ้าของผีตาโขน หาอุปกรณ์นะคะที่เป็นหวดนึ่งข้าวเหนียวนะคะ และแกนก้านมะพร้าวค่ะนำมาเป็นหน้ากากผีตาโขนค่ะ แล้วก็วาดลวดลายนะคะ ให้มันน่ากลัวค่ะ แล้วก็หมากกระแหล่งนะคะ หมากกระแหล่งก็คือกระดิ่งผูกคอวัวควายนั่นเองนะคะทำเป็นเครื่องประดับแล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ อาวุธของผีตาโขนนะคะ เป็นดาบใหญ่ๆทำด้วยไม้นะคะ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้ามนะคะ ด้ามมีดจะต้องเป็นรูปประหลัดขวิกนะคะประหลัดขวิกก็คือหมายถึงสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ค่ะ แล้วก็ทำไว้นะคะ จิ้มสาวๆในเมืองโดยเฉพาะค่ะ ช่วงตอนเช้านะคะ แห่เสร็จแล้วนะคะ ภาคบ่ายจะเป็นพิธีการฝ่ายทางราชการนะคะ ประเพณีแห่ผีตาโขนนะคะ ที่ทำเป็นหุ่นใหญ่คล้ายหัวโตของภาคกลาง และผีตาโขนเล็กเป็นเด็กๆผู้ชายในเมืองนะคะเกือบทั้งหมดภาคค่ำเป็นการประชุมนะคะ การฟังเทศน์มหาชาติของผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ผู้ใหญ่ในเมืองค่ะ และสำหรับวันที่2นะคะ ตั้งแต่เช้าเป็นการออกอาละวาดทั่วเมืองของผีตาโขนค่ะ และตกช่วงบ่ายจะเป็นพิธีจุดบั้งไฟขอฝนนะคะ เป็นอันหมดสิ้นประเพณีแห่ผีตาโขนโดยรวม 2 วันหรือ 3 วันค่ะ ประเพณีผีตาโขนนะคะ จะจัดขึ้นหลังวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีค่ะ แล้วก็มีตำนานนะคะ ต้นกำเนิดของผีตาโขนหรือผีตาโขนนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ตำนานเล่าว่านะคะณเมืองแถนมีเครือเขากาดยักษ์นะคะ เครือหนึ่งขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าปกคลุมลงมาบนพื้นดินทำให้บดบังแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ บ้านเมืองมีบรรยากาศมืดมิดแล้วก็หนาวเย็นประชาชนเดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้เลย แล้ววันหนึ่งนะคะ มีผู้เฒ่าสองผัวเมียชื่อปู่เยอย่าเยอนะคะ มาขออาสาตัดเครือเขากาดยักษ์นั้นนะคะพญาขุนบุรมนะคะ จึงถามว่าหากสามารถตัดเครือเขากาดยักษ์ได้ ต้องการอะไรเป็นรางวัลเฒ่าทั้งสองตอบว่าไม่ขอรับรางวัลใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงหากข้าทั้งสองตายไป ขอให้ทุกคนอย่าลืมชื่อของข้าทั้งสอง และให้ความเคารพสักการะบูชาด้วย พระยาขุนบุรมจึงรับปาก จากนั้นปู่เยอย่าเยอจึงถือขวานขนาดใหญ่มุ่งหน้าเดินทางไปยังโคนต้นเครือเขากาดยักษ์ทันที และลงมือตัดทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นเวลา 3 เดือนและอีก 3 วันค่ะ จึงสามารถตัดเครือเขากาดยักษ์นั้นลงได้ แต่เมื่อเขาเครือยักษ์นั้นนะคะ มีขนาดใหญ่มาก จึงขาดล้มลงมาทับปู่เยอและย่าเยอ ตายในทันทีค่ะ และบรรยากาศมืดมิดก็เปลี่ยนเป็นแสงสว่างมาสู่แผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง ประชาชนก็ทำมาหากินได้ตามปกติ พระยาขุนบุรมนะคะ พร้อมด้วยไพร่ฟ้าประชาชนจึงตั้งศาลและนำขนของปู่เยอย่าเยอไว้เคารพสักการะบูชานับแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของปู่เยอและย่าเยอ และเรื่องมันก็มีแค่นี้ค่ะ เอาละค่ะทริปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องขอโทษด้วยภาพไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวเลย แต่มันเป็นประเพณีที่นี่ค่ะ ก็เลยอยากเล่าเรื่องเก่าๆตำนานให้ฟังนะคะ ถือว่าเก๋มาเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนค่ะ งานปาร์ตี้ที่นี่นะคะ เลิก2 ทุ่มค่ะ แล้วเก๋ก็ต้องพาคุณแม่กลับค่ะ ไปละบ๊ายบาย